วันนี้เราจะพาทุกคนมาทริปนครนายกกันอีกแล้วนะคะ เจ้าสองแสบนะคะ มาด้วย สวยมากทุกคนมันเป็นธรรมชาติที่แบบธรรมชาติมากๆ เดินมาเร็วลูก เร็วเร็วเร็ว เว้ย กูดอย่า มันยก ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งร้อนมาก เมื่อกี้เสียงปืนปูนแบบสะดุ้งเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Earn Raroeng Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทริปนครนายกกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เพิ่มเติมคือมีเจ้าสองแสบนะคะ มาด้วยนะคะก็คือน้องหมานั่นเองจะมีเป็นชิลลี่แล้วก็กูชี่นะคะกูชี่เนี่ยก็คือเราได้รับอุปการะมานะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นน้องนะคะ แต่ความน่ารักนี่คือไม่แพ้กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราได้อยู่ที่คาเฟ่นะคะ ชื่อว่า โอ จี Coffee Space นะคะ เป็นคาเฟ่ Pet friendly แบบสุดๆ น้องหมาสามารถเข้าไปในห้องแอร์ไปนั่งกับเราได้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วอาหารแต่ละอย่างเนี่ยคือน่ากินมาก แล้วราคาไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามันสวยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราสั่งอะไรไปค่ะไปดูบรรยากาศกัน Say hi, say hi. กุชชี่
ไปแล้ว
กุชชี่โอ้โห ชิลลี่ สบายเลยนะ อ่ะ มีน้องแมวด้วยน่ารักข้างในเป็นร้านอาหารนะคะทุกคน แล้วก็มีเบเกอรี่ตรงฝั่งนู้นนะคะ ชิลลี่ไปเลย เดินไปเลยลูกเดินไป ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ก็คือน้องหมาสามารถเข้าพักได้ฟรีนะคะ ทั้งหมดสองตัวนะคะ ตอนนี้ที่พักของเราชื่อจิงเจอเบคเฮาส์นะคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เออ ใช่แหละ ยังไงเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดแล้วก็ชื่อโรงแรมไว้ให้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยน่ารักมาก สไตล์แบบออกแนวธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำเป่าขนนะคะ พักสองคืนเราก็จะได้ลงน้ำลงสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป่าขนได้ฟรีค่ะ นี่น่ารักมากเลย ปรับปรุงสระใหม่สวยมาก นี่บรรยากาศรอบๆ ดูดิ สวยมากทุกคน มันเป็นธรรมชาติที่แบบธรรมชาติมากๆ เดี๋ยวเราไปโซนที่พักของเรากันดีกว่า นี่จะบอกว่าถึงที่พักเราแล้วนะคะ ก็คือนี่หลังนี้นะคะ ทุกคนตามมา มาเร็ว บ้านกรีนทีของเรานะคะ จะบอกว่ามีหลาย type หลายแบบมากๆนะคะ ของเราจะเป็นมีระเบียงนะคะ ทุกคน มาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ห้องน้ำ นี่ เซฮายค่ะทุกคน นี่มีระเบียงตรงนี้ด้วยนะคะ พอเดินจากถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบแช่ออนเซ็นมีแบบว่าสระน้ำหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเดินทะลุแล้วก็มาตรงโซนนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นสระน้ำส่วนกลางที่อยู่หน้าโซนของแช่ออนเซ็นน้องหมาลงได้นะคะ คนก็ลงได้ค่ะ สวยมากทุกคน นี่ represent มากก็คืออันนี้ นี่ทุกคนสวยมาก อันนี้คือน้องหมาสามารถลงได้เลยนะคะ ทุกคน อุชี่ไปไหนลูก เดินมาจากไหน ไปไหนครับ นั่งเลย ตูดเปียกเลย ใช่ไหมลูก ชิลิตามมา ตามมาครับ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาทานอาหารเย็นที่ครัวริมธารมีน้ำมีปลานะคะ ก็คือที่นี่จะเป็นแบบ Pet friendly เลยนะคะ น้องหมาเนี่ยสามารถลงไปเล่นริมน้ำลำธารได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ แล้วก็ตอนที่เจ้าตัวแสบเนี่ยลงไปเล่นน้ำนะคะ ที่นี่แบบว่าชิลบรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆนะคะ มีที่พักด้วยนะคะที่นี่นะคะ ไปกันค่ะ ว่าไงคะ กุชชี่ น่าเล่นมาก เอาที่นั่งไปไว้ตรงนู้นก็ได้นะคะ ตรงนู้น มีเป็นแบบว่า ตรงเนี้ยจะเป็นแบบลำธารให้น้องได้นั่งเล่นแบบตื้นๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตามนี้เลย นี่ เจ้าตัวแสบอยู่นู่นนะนู่นนะ กุชชี่ เดินมาแล้วลูก เร็วเร็วเร็วกุชชี่ครับ เดินเลยครับ ได้ ขึ้นเลยขึ้นเลย รอแม่ก่อนรอแม่ก่อนอุ้ยกุด อึ๊บอ่ะ เก่งมาก
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะทุกคนแผนในวันนี้ของเราก็คือจะไปคาเฟ่นะคะ ชื่อว่ามนตราคาเฟ่ by ไร่วังบอนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าจะเป็น pet friendly แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ให้เด็กๆเล่นได้ แล้วก็น้องหมาเดินเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นแบบ feel ธรรมชาติอีกแล้ว สวยมากๆอีกแล้ว จากที่เราดูรูปภาพใน Google นะคะ แล้วต่อจากคาเฟ่เนี่ยแผนของเราในวันนี้ก็คือจะเป็นสวนส้มโอที่เราจะไปนั่งแคร่ถ้ามีแคร่อยู่นะคะ ถ้าคนยังไม่เยอะยังไม่เต็มนะคะ เราก็จะไปนั่งเล่นริมน้ำพาคุณแม่พี่ออยอะไรอย่างเงี้ยเขาไปนั่งเล่นกันนะคะ แล้วก็พาเจ้าสองตัวแสบเนี่ยไปด้วย แต่อาจจะลงน้ำไม่ได้นะคะ แต่ว่าวันเนี้ยฝนน่าดันตกทุกคนดูดิ พื้นแฉะหมดเลย ฝนน่ะมันดันตก แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะไม่เป็นอุปสรรคอะไรมากนะคะ ภาวนาให้เป็นแบบนั้นนะคะ ว่าตอนนี้มันก็มีหยุดบ้างแล้วแหละ แต่แต่ก็ภาวนาว่าอย่าตกไปมากกว่านี้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปเลยกันเลยค่ะ ว่าวันนี้มันจะวุ่นวายมากแค่ไหนเออกิจกรรมอะไรที่มันน่าเที่ยวน่าติดตามไปกันเลยค่ะ เย้ ตอนนี้เราถึงที่มนตาคาเฟ่ by ไร่วังบอนแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ได้เข้าไป survey แล้ว เพราะว่าพาเด็กๆอะเข้าไปก่อน จะบอกว่ากว้างมากใหญ่มาก แล้วคือตอนเนี้ยฝนมันเพิ่งตกใช่ไหมคะ ยังดีที่ฝนนะมันหยุดให้ มันก็เลยเหมือนแบบว่ามีความแบบว่าชื้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย เสียงน้ำตก คือสดชื่น อันนี้คือด้านหน้านะคะ นี่ อันนี้สามารถขึ้นบันไดแล้วก็ลงไปยังห้องแอร์ตรงนั้นอะเด็กๆอยู่ในห้องนั้นนะคะ เป็น pet friendly จะเป็นแบบ indoor เป็นในห้องแอร์นะคะ สวยมากทุกคนเนี่ยเห็นปะ คือมีจุดนั่งเยอะแยะมากมายค่ะ จริงๆ นี่นั่งชิงช้าตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ตรงที่นั่งตรงนู้นก็มี แล้วก็ฝั่งตรงนู้นอะทุกคนตรงนู้นก็มี นู่น เมื่อกี้ข้ามตรงนู้นไปแบบสนุกมาก คือเดินเบาๆแล้วแต่ก็ยังโยกอยู่นะคะทุกคน นี่ไงเด็กๆอยู่ตรงนู้น นี่คือในห้องนะคะ นี่เขียนว่า Pet Friendly นะคะ ไปไปหาเด็กๆกัน ไหน ไหนจ๊ะเอ๊ะไปหลบอะไรใต้โต๊ะครับ มามาหาแม่ มาไหมมาไหมมาหาแม่ไหม ครับ โอ้ยมันโค้งเคงลูก ค่อยๆเดินนะ <laughs> กูดเดี๋ยว <laughs> มันโยกเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูดอ่ะเดินเดินเดินโอ้โอ้กูดไม่กลัวเลยอ่ะ ดูดิ ไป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  สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเล่นน้ำริมน้ำน้ำเขื่อนนะคะตอนแรกเราจะไปสวนส้มโอแต่ว่าที่จอดรถมันเต็มแล้วก็คนมันเยอะรถน่าจะติดมากๆตอนเย็นๆนะคะเพราะว่าเข้าไปแล้วรถมันเต็มเราก็เลยมาใกล้ๆนะคะก็ชื่อว่ามีนามินิมาร์ทแอนด์โฮมสเตย์นะคะที่นี่ก็คือสอบถามมาแล้วว่าหมาสามารถเล่นน้ำได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเราก็อาจจะให้น้องรอข้างบนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงตอนท้ายๆเอาอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ทำหน้าที่เฝ้าของไปก่อนนะคะทุกคนตอนนี้แบบน้ำน่าเล่นมากเพราะว่าเรามาช่วงสงกรานต์พอดีนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะไปไหมไปเล่นน้ำกันไหมกุชชี่ชิลลี่มาไหม จัดเลย
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันที่สามนะคะตอนนี้เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วแล้วกำลังพาเจ้าสองแสบเนี่ยไปว่ายน้ำนะคะแล้วก็อาบน้ำเป่าขนเตรียมกลับบ้านก่อนจะกลับบ้านวันนี้เราก็กะว่าจะแวะเที่ยววัดแล้วก็คาเฟ่ก่อนกลับนะคะโอเคไปกันเลย ไปเร็ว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 ชินนี่ตามมา ชินนี่ตามมาค่ะไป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 ว่ายน้ำไปอุ้ยเล่นกันแล้วค่ะ คนเก่งโอ้ยตุ้งปองตุ้งปองตุ้งปองเอ๊ะมันไม่ไปสักทีว่า โอ้โอ้ ตุ้งตองตุ้งตองตุ้งตอง มาแล้วมาแล้วเร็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 ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมณีวงศ์แล้วนะคะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งร้อนมากเด็กๆคืออยู่ในรถเข็นกันหมดแล้วนะคะนี่บรรยากาศคือ สวยจริงๆทุกคน องค์พระใหญ่สวยมาก เราไปหาเด็กๆกันข้างหน้าก็คือจะมีของขายของฝากไหว้สักการะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่เกี่ยวกับพญานาค หืม กุจี ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่คาเฟ่ Twenty เอ้ยไม่ใช่สิชานชาลา Twenty นะคะ นี่เด็กๆกำลังกินน้ำกันเลย เราสั่งอาหารกันไปแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือจะมีเป็นแบบว่าเนี่ยรางรถไฟอยู่ตรงเนี้ย คือใครจะนั่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ริมบึงเลย เพราะว่าเรามีน้องหมาเราก็จะได้อยู่ตรงริมน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมีปลาเพิ่มอีกนะคะ นี่อันนี้บรรยากาศด้านในนะคะ ทุกคน นี่ซุ้มของเราอยู่ซุ้มแรกเลย เป็นริมน้ำใช่ไหมคะเด็กๆ เออมารอแม่เหรอใช่ไหมกุชชี่ชิลลี่ ฮะรอแม่เหรอ นี่เดี๋ยวเราจะแอบไปขึ้นรถไฟ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟของทางคาเฟ่นะคะ นี่เมื่อกี้เสียงปืนปูนแบบสะดุ้งเลยอะ เรานั่งรอบคาเฟ่นะคะท่านละห้าสิบบาทได้ประมาณสองรอบนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอลูกๆกัน แอบถ่ายคลิปลูกๆก่อนที่ซุ้ม มาแล้วลูกแล้วใครมานะ โกชี่โกชี่ เย้ บายบาย เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เราสนุกมากคือเราไม่แน่ใจว่าเราจะถ่ายทอดคลิปนี้ได้ออกมาดีเท่าที่ควรไหมแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทำเต็มที่แล้ว ตกใจนิดนึง โอเคค่ะฝากช่อง Earn Raroeng Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย